จัดแสงไฟสวยๆแบบเนี้ยต้องลงทุนกี่หมื่นครับ ไม่เลย นี่เป็นการจัดแสงไฟด้วยไฟเพียงตัวเดียวจาก photoolex RGB Stick ตัวเนี้ยภายในแพ็กเกจให้ขาตั้งและสายสะพายพร้อมซองผ้ากันรอยมาด้วย ไฟมีแบตในตัวใช้งานได้ 3-6 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับความสว่างที่ปรับ และไฟตัวเนี้ยสามารถเปลี่ยนสีได้ 360 สีในโหมด HSI และปรับอุณหภูมิแสงได้ 4,000 ถึง 7,000 เคลวินในโหมด CTT และยังมีโหมดไฟเอฟเฟกต์กว่า 21 แบบให้เลือก ใช้ตามแต่สถานการณ์ที่อยากจำลองเช่น ไฟรถตำรวจ ไฟแสงเทียน แสงแฟลชถ่ายรูป ฟ้าผ่า ไฟตัวเนี้ยให้ค่า CRI อยู่ที่ 96 plus แสงเลยสวย สีตรง คุณภาพแสงที่ได้เลยสวยมากๆ และผมโคตรชอบชุดไฟจาก photoolex มันสามารถควบคุมผ่านแอปได้อย่างง่ายดายทุกโหมดการทำงาน รวมถึงสั่งเปิดปิดไฟทุกตัวผ่านแอปได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปกดเซตทีละตัว ไม่ว่าคุณจะเป็นช่างภาพมืออาชีพ หรือครีเอเตอร์หน้าใหม่ก็สามารถใช้ไฟตัวนี้สร้างผลงานออกมาได้ มืออาชีพไม่แตกต่างกันแน่นอน
คลิปหน้าจะรีวิวอะไร ฝากกดติดตามช่อง ouinsider ด้วยครับ